ตรงนี้เขาเรียกถ้ำพังนะครับ เดี๋ยวนี้ คนนิยมมา คนนิยมมาเที่ยวนะครับ เมื่อก่อนนี้คนไม่รู้จัก
โอ้เขารอบมาติดไว้ โอ้โหน้ำยังใส
ครับ
ช่องนู้นเห็นไหม
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกกลายมาเป็นถ้ำทะลุแล้วครับ
งานดูช่องนู้น
เออเห็นแล้วถ้ำทะลุครับเนี่ย
เนื้อแน่นๆ
อ่ะ
นี่มาดูนี่
นี่เห็นแล้วเนี่ยถ้ำทะลุแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
จัวเฮ้ย อย่างงี้อย่างงี้
นี่ไงช่องนี้สวย
นัดมางี้นี่นี่นี่
เนี่ยสวย
โอ้ยคนแก่คนแก่อย่ามาดูเด็กๆนะ
ยังไงครับมันยังไงครับ
อ๋อผมมาดูคนอ่าคนนี้ครับ
มาดูฝรั่งหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลย ตรงนี้นะครับเขาก็ มาถ่ายรูปกันนะเยอะแยะเลย ข้างล่างผมไม่อยากลงไปเพราะว่าถ้าลงไปเดี๋ยว เขาจะตกใจกันนะครับ อันนี้พวกจักรยาน พวกจักรยานขี้งกขี้ดูอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย
ผมเปล่าไม่ดู
อ่า
งานนี้คุ้มไหม
รายการรายการ
คุ้มยังไงวะ
หวังหลดไม่ได้ภาษาแบบถือๆอ่ะ เจ๊งเลยนะ
ตกก็ผมก็ไม่ลงไปเก็บหรอกครับ
หมึกพวกอะไรเนี่ย
โอเคเอาแค่นี้พอแล้วครับ อันนี้ก็ รอบดักปลานะครับเนี่ยรอบดักปลา อันนี้เสือวินนะเสือวินคนนี้ไม่ได้เลยฮะ เห็นเห็นอะไรดีๆไม่ค่อยได้เสือวิน
นี่นี่นี่ก็ต้อง
โอ้โหคนนั้นยิ่งโอ้โหดูนะพวกจักรยานเนี่ย ดูไม่จืดเลยครับ
รอคิวโอ้โห ชุดมีแต่ระดับ เหนือเลย
อะไรครับ
หาตำแหน่งก่อนโอ้ซูมไปเยอะมองไม่เห็นโอ้
โอ้เขาร้อนว่ะ